โอเค MANOR LOAD yes MANOR LOAD โอเค กูต้องเลือกเว้ย การที่จะเป็นผู้สร้างบ้านเมืองนั้นเราต้องเลือกคนให้ดีๆ ว่าหน้าตาคนนี้เหมาะที่จะเป็นคนคุมเมืองเว้ยเขาชื่ออะไร ลินฮาร์ใช่ไหม อุ้ย เราสามารถจัดไอ้นี่ได้ด้วย โอเค เข้าใจละ มี difficulty relaxing กับธรรมดาแล้วก็ challenging เอาธรรมดาก่อน กูไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เลย สักครั้งเดียว ไม่เคยเลย Red Alert เขานับปะ หรือ Battle Royale เขานับปะถ้านับก็เออ กูอาจจะเคยเล่นอยู่ก็เป็นไปได้วะแต่ต่อแต่ในหน้าตอนนี้หน้าที่นี้กูไม่เคยเล่นเกมแนวนี้เลย ไป เอาล่ะ นี่ก็คือจุดเริ่มต้น นี่ก็คือบ้านของพวกเรา เราสามารถ upgrading ได้ใช่ไหม Assign family working on construction automatically ก็คือเราสามารถบอกคนอื่นก็ได้ให้แบบเป็น auto เลยอะแบบถ้าเกิดอยากทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็แค่สั่งเฉยๆ โอ้โห What the fuck is this? What is that? โอเค เนี่ยจะเป็นครั้งแรกสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเว้ย เราจะต้อง เล่นให้ดีก่อน เอาแบบระดับ medium ก่อน เราต้องทำให้ทีละ step ทีละ step เว้ย ตอนนี้เรามีไม้อยู่เท่าไหร่วะ เออดูยังไง อ๋อ ตรงตรงตรงนี้ตรงนี้จาก field เว้ยสิบเก้ามีไม้อยู่สิบเก้า ได้เวลาสร้าง อ๋อ อันนี้อัปเกรดแล้ว Worker Camp อัปเกรด เรียบร้อย อัปเกรด Worker Camp อันนี้เราก็สร้างแล้วให้แบบว่าให้คนมาจากการ Let's go people let's go สร้างซี่ yes let's go let's go people เราต้องสร้างนิดๆหน่อยๆแล้ว Oh my god look at the sheet และตรงนั้นคืออะไรอืมแล้วไอ้ตรงเฮี้ยนั่นคืออะไร มันคืออะไร Wild animal stone deposit อ๋อ ก็คือเราจะต้องสร้างพื้นที่ของเรา I got it I got it อ๋อ เราต้องสร้างถนนก่อน หรือเปล่า ใช่ เราต้องสร้างถนนก่อนเว้ย โอ้ดูดิ เราสร้างถนนมาแล้วเว้ยท่านผู้ชม เราสร้างมาแล้ว แต่ที่เราสามารถสร้างบ้านได้ หรือเปล่า โอเค บ้านไซส์ขนาดเท่านี้ก่อน โอเค คนเริ่มทำละ คนเริ่มมาทำละ เฮ้ย คนเริ่มมาทำแล้วอ่ะ คนเริ่มมาทำแล้ว เฮ้ย มันเริ่มมาทำกันแล้วว่ะ ใช่หรือเปล่า เขามาทำกันหรือเปล่า Yes let's go let's go เราต้องมี Woodcutter Lounge Logging Camp อันนี้ก็คือ Worker Camp Logging Camp นี้ก็น่าจะว่า โอเค เราเริ่มรู้ เราเริ่มเรียนรู้แล้วเว้ย อ่า อ่า อายเข้าใจแล้วว่ะ มาดู some timber man อาซานสักสามคนเพื่อแบบว่าทำเกี่ยวกับเรื่องไม้แต่เราจะได้มีไม้ไว้ใช้ มามาเห็นไหมดูไม้เริ่มหายไปทีนี้ทีนี้แล้ว ทีนี้ เราต้องเอ่อสร้าง hunting camp ด้วยบางทีอะนะ หรือเปล่า ฮัลโหลครับ ช่วยสร้างหน่อยครับ เออ สร้างไปสร้างไปสร้าง เราอาจจะต้องสร้าง worker ไอ้ไอ้นี่อีกรอบหนึ่ง เข้าใจใช่ เราอาจจะต้องสร้างอีกนิดนึงไอ้ Woodcutter Lounge เนี่ยคือเราสร้างมาหรือยังวะ สร้างมายัง ยังใช่ ยังก็สร้างดิครับ รออะไรอ่ะ Let's go people อ่ะ เราอาจจะเป็นต้องสร้างไอ้ sawpit ก็ได้ประมาณนี้เราอาจจะจำเป็นเหมือนกัน วางใกล้ๆกัน นี้ถ้าเกิดเราทำตรงนี้เสร็จแล้วใช่เราก็เอาไอ้เนี่ยไปใส่ตรงนี้ <laughs> สร้างไม่ได้ด้วย คือต้องอ่านให้ดีเพราะว่าเราจะต้องหาเอ่อที่ที่แบบว่าเราจะสามารถส่งคนแบบ ทำให้คนเพิ่มอ่ะอ่ะทำให้คนเพิ่มอ่ะ เฮ้ยเราเริ่มมีไก่แล้วใช่ไหม Hunger โอเค หิวข้าวชิบหายละ ทำไงดี อาหารกูจะหมด supply กูมีน้อย ไอ้เหี้ย ครั้งแรกมาก็จะหิวตายกันหมดเลย เจริญแล้วปะกู คือกูสั่งแล้วแต่ทำไมพวกคุณยังไม่ทำ เอาใหม่ เอาใหม่ fuck this shit เอาใหม่ ก่อนอื่นเลยนะเว้ย ก่อนอื่นเราต้องสร้าง โอเค I got it I got it Jesus Christ เออ สร้างถนนก่อน ก่อนอื่นเราต้องสร้างถนน สอง เราต้องสร้าง เอ่อ อันนี้ ไป โอเค เสร็จ ตรงนี้ เราเราสร้างบ้านนี่เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราต้องสร้างอันหนึ่งด้วยเว้ย นั่นก็คือบ้าน เพื่อที่เราจะเอาคนมา แม่งจำเป็นจริงๆเลยนะ มันจำเป็นนะโว้ย มันจำเป็นนะ โอเค เราต้องสร้างบ้านอีก เชียร์แล้วไงกู เราสร้างถนนตรงไหนอีกวะ เออเราต้องสร้างถนนด้วยแหละ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว มันจะไม่มีที่ เดี๋ยวเข้าไวกว่านี้ ไวกว่านี้ กูสาสร้างมาอย่างเยอะแล้วนะ Come on man แล้วตอนนี้กูขาดอะไร Not enough supply shit โอเค สร้างบ้านหน่อยสิครับ Help Yes Build that shit. Let's go. Build it. Yes. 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 Unassign that shit. Unassign everyone. Unassign. Unassign. Un that shit. ไปสร้างบ้านกันให้เสร็จ Step settlement level increase. โอเค โอเค มันอัปเกรด แต่ช่างแม่งสร้างบ้านก่อน โอเค เอาคนออก ออกไป ออกไป ไปทำงาน Go work that shit. Work it like you never worked before. Go. โอเค ตรงนี้ อ่า ว้าว โอเค Advanced Unlimited area และ area ส่วนใหญ่มันอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นไปตรงนี้ซะ โอ้โอ เราต้องรีบสร้างให้เยอะๆซะแล้วสิ อืม แล้วบ้านกูอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ ขอโทษ What อ๋อ เราต้องการ farmhouse อ่ะ แล้วกูลืมสร้าง farmhouse ไง คือแบบ กูอยากสร้างฟาร์มอ่ะ แต่กูไม่มี farmhouse อ่ะ มึงคิดดู กูนี่ฉลาดขนาดไหน คือกูต้อง มันต้องการ เอ่อ fucking livestock แล้วกูจะหา livestock จากไหน แล้วปัญหาคือกูต้องการตรัง อ๋อ มันอยู่นี่ มันคือไอ้หานี่ไม่ใช่ละอ๋อน้อง Foster Hunt <laughs> คนเราก็ผิดพลาดกันได้เนาะ เนาะ เนาะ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 ไปเลยไปเลย ไปสร้างกันให้เต็มที่ อ้าว อย่าบอกนะกูทำหน้าที่ โอ้ มันมีตังค์อ่ะ I have no money. Fucking no money. Fuck.
Not enough good. Yes, not enough good. Yes, not enough good อะเราเข้าเราต้องสร้างอะไรอีกท่านผู้ชมอาจจะเห็นกูเล่นอย่างนี้แล้วอาจจะปวดหัวว่ามึงทำเพี้ยอะไร เอาตัวกูก็ไม่รู้ไม่มี livestock อะโอ้เวดูม <laughs> ไว้เจอกันอ่ะอ่ะโอ้ยเฮียกูพูดลิ้นพันหมดแล้ว โอเค ไว้เจอกันใหม่สำหรับ MANOR LOAD เราจะพยายามเล่นเกมนี้ให้ให้เป็นดีกว่าวันเนี้ยให้แบบมันดีขึ้นอ่ะ you know เพราะว่าเอาจริงๆกูเล่นเกมนี้ครั้งแรกก็ทำใจหน่อยละกัน กูหมายถึงกูอ่ะหมายถึงกูต้องทำใจหน่อย ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ บ๊ายบาย adios ครับท่านผู้ชม บาย